เสียพอสมาแล้วครับเมื่อกี้หลงครับน่าจะหลง พร้อมแล้วชูได้เลยครับ เปิดหน้ายางได้เต็มที่ครับพร้อมแล้วเข้าไฟไว้นะครับรอเพื่อนครับ กำลังลาดำยาเปิดยางอยู่นะครับสักครู่ครับ จะเปิดหน้ายางสองรอบสามรอบได้หมดครับ โอเคครับ พร้อมแล้ว ถอยมาเข้าไฟได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับหกล้อดำร้อยสามสิบแรงรถบ้านครับ หลายๆท่านครับก็จะสังเกตเห็นนะครับตามหมู่บ้านวิ่งดินวิ่งทรายอยู่ตามบ้านเราฮะตามซอกตามซอยครับ วันนี้มาอยู่ในสนามครับ โอเคครับพร้อมแล้วเข้าไฟนะครับ ทีมงานจับรถได้เลยนะครับเต็มที่ครับ อย่าให้รถไหลนะครับ qualify run ที่สองของทั้งสองคันนะครับ พร้อมแล้วเข้าไฟครับ ได้ครับได้อยู่ครับ ไปแล้วครับ track A ครับ หกสิบฟุตสองจุดห้าสามครับส่วน track B ครับหกสิบฟุตอยู่ที่สองห้าแปดครับ โอ้โหสูสีครับ มาดูครับ เข้าเส้นนะครับ สูสีครับ track B ดีกว่าเล็กน้อยฮะ track A สิบแปดจุดศูนย์แปดสาม track B